เห็นแล้วถึงกับทรุด ตำรวจลากพระร้องไห้จากใต้สะพานชายไร้บ้านทรุดฮวบเมื่อเห็นภาพนั้น เช้ามืดวันหนึ่งในฤดูร้อน อากาศยังคงชื้นและหนักอึ้ง กลิ่นอับของแม่น้ำลอยขึ้นมาปะปนกับกลิ่นควันจากเตาถ่านที่ไหนสักแห่ง ชายไร้บ้านนามว่าสมชาย กำลังงัวเงียตื่นขึ้นจากหลับไหลใต้สะพาน แสงสีส้มเรื่อๆของรุ่งอรุณสาดส่องลอดช่องว่างของโครงสร้างเหล็ก เขาขยับตัวเล็กน้อย รู้สึกถึงความเย็นชื้นจากพื้นคอนกรีตที่แทรกซึมผ่านเสื้อผ้าเก่าๆทันใดนั้น เสียงไซเรนก็ดังขึ้นแผ่วๆมาแต่ไกล มันค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเสียงเบรกเอียดดังลั่น รถตำรวจสีขาวจอดสนิทอยู่ไม่ไกลจากที่เขาพักพิง สมชายชะงัก หัวใจเริ่มเต้นระรัวอย่างไม่ทราบสาเหตุ เขาพยายามซ่อนตัวให้ลึกที่สุดภายใต้ความมืดสลัวของใต้สะพาน มองลอดออกไปอย่างระมัดระวัง ร่างสูงใหญ่ในเครื่องแบบตำรวจก้าวลงมาจากรถหลายนาย ท่าทางของพวกเขาดูเคร่งขรึมและจริงจัง พวกเขาเดินตรงมายังใต้สะพาน ตรงมายังจุดที่เสียงสะอื้นแผ่วเบาดังออกมา สมชายตาเบิกกว้าง เขาจำได้ดีถึงเสียงนั้น เสียงของพระภิกษุรูปหนึ่งที่มักจะมานั่งวิปัสสนาอยู่ไม่ไกลจากเขา เป็นพระชราที่ดูสงบและเมตตาเสมอ ตำรวจนายหนึ่งก้มตัวลงไปใต้โครงสะพาน แล้วก็ปรากฏภาพที่ทำให้สมชายถึงกับหายใจติดขัด ร่างของพระภิกษุรูปนั้น กำลังถูกตำรวจดึงออกมาจากที่ซ่อน ใบหน้าของท่านเปื้อนคราบน้ำตาและดูหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัด จีวรที่เคยเรียบร้อยบัดนี้ยับยุยี่ พระภิกษุพยายามขัดขืน แต่แรงของท่านมีน้อยนัก เสียงสะอื้นให้ของท่านดังขึ้นเรื่อยๆเมื่อถูกลากออกมาสู่แสงสว่างที่สาดส่องลงมา สมชายรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน ภาพตรงหน้ามันเกินกว่าที่เขาจะเข้าใจ พระภิกษุผู้เปี่ยมด้วยศีลธรรม กำลังถูกปฏิบัติราวกับอาชญากร ความรู้สึกผิดหวังถาโถมเข้าใส่แค่อย่างจัง เขาเคยศรัทธาในผ้าเหลือง ในความดีงามที่มันเป็นสัญลักษณ์ แต่ภาพนี้ มันกำลังทำลายความเชื่อทุกอย่างของเขา ตำรวจอีกนายหนึ่งเดินเข้ามาใกล้ เขาเห็นมือของตำรวจกำลังล้วงเข้าไปในย่ามของพระภิกษุ แล้วดึงบางสิ่งบางอย่างออกมา บางสิ่งที่ส่องประกายวาววับในแสงแดดยามเช้า มันคืออะไรบางอย่างที่ดูผิดที่ผิดทางอย่างยิ่ง มันดูไม่ควรจะอยู่กับพระภิกษุเลยแม้แต่น้อย สมชายตัวชา เขารู้สึกเหมือนถูกกระชากลงสู่ห้วงลึกของความมืดมิด ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเคยเชื่อมั่น กำลังพังทลายลงตรงหน้าเขาเอง หัวใจของเขารู้สึกบีบรัดอย่างเจ็บปวด เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นกำลังบีบคั้นมันอย่างแรง เขาทรุดฮวบลงกับพื้นคอนกรีตที่เย็นเฉียบ เขาอ่อนแรงจนยืนไม่อยู่ น้ำตาเอ่อล้นออกมาจากดวงตาที่พร่ามัวของเขา นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ร่างของสมชายสั่นเทา เขาพยายามที่จะลุกขึ้น แต่เรี่ยวแรงทั้งหมดดูเหมือนจะหายไป ความรู้สึกสับสนและผิดหวังเข้าเกาะกุมจิตใจเขาอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ตำรวจอีกนายหนึ่งเดินเข้ามาใกล้พระภิกษุที่กำลังร้องไห้ แล้วชูสิ่งที่ดึงออกมาจากย่ามของท่านขึ้นมาให้เห็นชัดๆมันคือถุงพลาสติกขนาดเล็ก ข้างในมีก้อนวัตถุสีขาวขุ่นบรรจุอยู่ สมชายรู้สึกเหมือนถูกฟ้าผ่า เขารู้ดีว่ามันคืออะไร มันเป็นสิ่งที่เขาเห็นอยู่บ่อยครั้งตามข่าว และเป็นสิ่งที่ทำลายชีวิตของผู้คนมากมาย ยาเสพติด ไม่จริงน่า เป็นไปไม่ได้ นี่คือสิ่งที่วิ่งวนอยู่ในความคิดของสมชาย พระภิกษุรูปนี้ พระภิกษุผู้ซึ่งเขาเห็นท่านนั่งสมาธิอย่างสงบทุกวัน พระภิกษุผู้ซึ่งเขาแอบเฝ้ามองด้วยความเคารพศรัทธา จะเกี่ยวข้องกับสิ่งชั่วร้ายเช่นนี้ได้อย่างไร เสียงทุ้มต่ำของตำรวจนายหนึ่งดังขึ้น เราได้รับแจ้งว่ามีการลักลอบนำยาเสพติดเข้ามาในพื้นที่นี้ และพบว่าพระรูปนี้มีพฤติกรรมน่าสงสัย คำพูดเหล่านั้นเหมือนคมมีดที่กรีดแทงหัวใจของสมชาย มันยืนยันสิ่งที่เขาเห็น และทำลายความหวังสุดท้ายที่เขามี พระภิกษุยังคงร้องไห้ไม่หยุด ใบหน้าของท่านซีดเผือดและเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ท่านพยายามจะพูดอะไรบางอย่าง แต่เสียงสะอื้นทำให้คำพูดเหล่านั้นขาดห้วงไป ตำรวจอีกนายหนึ่งก้มลงไปจับแขนของพระภิกษุอย่างแรง แล้วกระชากท่านให้ลุกขึ้น ไปสถานีตำรวจกับเรา ท่านจะต้องให้ปากคำ พระภิกษุไม่มีทางเลือก ท่านถูกลากไปที่รถตำรวจ ร่างที่เคยสงบและน่าเคารพ บัดนี้ดูเปราะบางและไร้เรี่ยวแรง สมชายมองตามภาพนั้นจนลับสายตา ความเงียบเข้าปกคลุมใต้สะพานอีกครั้ง แต่ความเงียบครั้งนี้มันแตกต่างออกไป มันเป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความหนักอึ้ง ความผิดหวัง และความเจ็บปวด ดวงอาทิตย์เริ่มทอแสงแรงขึ้นเรื่อยๆ ความอบอุ่นของแสงแดดไม่สามารถทะลุทะลวงความหนาวเหน็บที่เกาะกุมหัวใจของสมชายได้ เขาเคยเชื่อว่า ภายใต้ผ้าเหลืองนั้นมีแต่ความบริสุทธิ์ มีแต่ความดีงาม มีแต่ทางออกสำหรับชีวิตที่มืดมิด แต่สิ่งที่เขาเห็นเมื่อครู่ มันพังทลายทุกความเชื่อของเขาลงอย่างสิ้นเชิง ชีวิตของสมชายอยู่ใต้สะพานมานานหลายปี เขาเห็นผู้คนมากมายผ่านไปมา เห็นความสุข ความทุกข์ ความโลภ ความรัก และความเกลียดชัง เขาเห็นสิ่งสกปรกโสโครกมากมาย แต่ไม่เคยมีครั้งไหนที่เขารู้สึกช็อกและเจ็บปวดได้เท่านี้ ความศรัทธาของเขามีค่ามาก มันเป็นเหมือนแสงสว่างเล็กๆในชีวิตที่มืดมิดของเขา เมื่อใดที่เขารู้สึกท้อแท้ เมื่อใดที่เขารู้สึกโดดเดี่ยว เขามักจะมองหาผ้าเหลือง มองหาความสงบที่แผ่ออกมาจากวัด มองหาความหวังในคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่ตอนนี้ แสงสว่างนั้นดับลงแล้ว มันดับลงไปพร้อมกับภาพของพระภิกษุที่ถูกลากออกมาจากใต้สะพาน พร้อมกับถุงยาเสพติดที่ส่องประกายวาววับ สมชายก้มหน้าลง เขาไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไป ชีวิตใต้สะพานของเขาจะยังคงเหมือนเดิมหรือไม่ เขาจะยังคงมีความหวังในสิ่งใดได้อีก หากแม้แต่ความดีงามที่เขาเคยเชื่อมั่น ยังสามารถแปดเปื้อนได้ง่ายดายถึงเพียงนี้ เขาใช้มือลูบใบหน้าตัวเอง สัมผัสได้ถึงหยาดน้ำตาที่ไหลไม่หยุด มันเป็นน้ำตาแห่งความผิดหวัง น้ำตาแห่งความสับสน และน้ำตาแห่งความเสียใจอย่างสุดซึ้ง กลิ่นอับของแม่น้ำดูเหมือนจะเข้มข้นขึ้น ปนเปื้อนด้วยกลิ่นของความสิ้นหวัง สมชายรู้สึกตัวเย็นเฉียบ แม้ว่าแสงแดดจะสาดส่องลงมาเต็มที่แล้วก็ตาม เขานั่งนิ่งอยู่ตรงนั้นเป็นเวลานาน จิตใจเลื่อนลอย ไม่รับรู้อะไรอีกต่อไป โลกทั้งใบดูเหมือนจะหมุนไปอย่างช้าๆ และเขาก็เป็นเพียงเศษเสี้ยวเล็กๆที่หลงเหลืออยู่ท่ามกลางความว่างเปล่า ความเจ็บปวดนี้จะยังคงอยู่ไปอีกนานเท่าไหร่ เขาไม่รู้ แต่ที่แน่ๆ ภาพของพระภิกษุที่ถูกลากออกมาจากใต้สะพาน และถุงยาเสพติดที่ส่องประกาย จะยังคงตามหลอกหลอนเขาไปอีกนานแสนนาน บางที เขาอาจจะต้องค้นหาความหมายของชีวิตเสียใหม่ ค้นหาความหวังในสิ่งที่ไม่ใช่สิ่งที่เขาเคยยึดถืออีกต่อไป แต่ตอนนี้ สิ่งที่เขาต้องการมากที่สุด คือเวลาที่จะเยียวยาบาดแผลในหัวใจที่ฉีกขาดนี้ ตำรวจลากพระร้องไห้จากใต้สะพานชายไร้บ้านสุดฮวบเมื่อเห็นภาพนั้นต่อ แสงแดดยามสายทอประกายจัดจ้า สะท้อนกับผิวน้ำในแม่น้ำที่ไหลเอื่อย แต่สำหรับสมชายแล้ว โลกยังคงมืดมิดและพร่ามัว เขายังคงนั่งอยู่ที่เดิม ใต้ร่มเงาของสะพานคอนกรีตขนาดใหญ่ ร่างกายยังคงสั่นเทาเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะความหนาวเย็นของอากาศ แต่เป็นความเย็นเยือกที่เกาะกินภายในจิตใจ ความทรงจำของเหตุการณ์เมื่อครู่ยังคงฉายซ้ำไปมาในหัวของเขา ภาพของพระภิกษุชราผู้มีใบหน้าเปื้อนคราบน้ำตา ถูกลากไปโดยกลุ่มเจ้าหน้าที่ตำรวจ และภาพของถุงยาเสพติดสีขาวขุ่นที่ถูกชูขึ้นมากลางอากาศ สิ่งเหล่านั้นเหมือนตอกย้ำความจริงอันเจ็บปวด ว่าความดีงามที่เขาเคยเชื่อมั่นนั้น ช่างเปราะบางและง่ายดายที่จะมลายหายไป สมชายเคยเห็นคนไร้บ้านหลายคนสูญเสียความศรัทธา สูญเสียความหวัง และจมดิ่งลงสู่ความสิ้นหวัง เขาเคยคิดว่าเขาจะไม่เป็นเช่นนั้น เขาจะยึดมั่นในสิ่งดีงามเสมอ แม้ว่าชีวิตจะยากลำบากเพียงใดก็ตาม แต่ตอนนี้ เขากำลังเผชิญหน้ากับความรู้สึกที่เขาเคยกลัวที่สุด ความรู้สึกว่างเปล่า ความรู้สึกที่ไม่มีอะไรเหลือให้ยึดเหนี่ยวอีกต่อไป สมชายหยิบขนมปังเก่าๆขึ้นมากิน มันเป็นอาหารมื้อแรกของวัน แต่เขาไม่รู้สึกถึงรสชาติใดๆ เลย ความหิวที่เคยเป็นความรู้สึกพื้นฐานของเขา บัดนี้ถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกจุกแน่นที่อก เขาเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า ก้อนเมฆสีขาวลอยอ้อยอิง ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่ในใจของเขานั้น ทุกสิ่งได้เปลี่ยนไปแล้ว เขาเคยคิดว่าผ้าเหลืองเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ เป็นที่พึ่งทางใจของผู้คนมากมาย เป็นตัวแทนของคำสอนอันสูงส่ง แต่สิ่งที่เขาเห็นวันนี้ มันทำให้ภาพลักษณ์เหล่านั้นพังทลายลงมาเป็นชิ้นๆ หรือว่าโลกนี้ไม่มีสิ่งใดบริสุทธิ์แท้จริงเลยหรือ หรือว่าทุกสิ่งล้วนมีด้านมืดที่ซ่อนอยู่ แม้แต่สิ่งที่ดูเหมือนจะศักดิ์สิทธิ์ที่สุดก็ตาม คำถามเหล่านี้วิ่งวนอยู่ในหัวของสมชายไม่หยุดหย่อน เขาพยายามหาคำตอบ แต่ก็ไม่มีสิ่งใดมาช่วยคลี่คลายความสับสนในใจเขาได้ ดวงตาของสมชายมองไปรอบๆ ใต้สะพานยังคงมีเสียงรถแล่นผ่านไปมาอย่างต่อเนื่อง ผู้คนต่างก็รีบเร่งไปตามวิถีของตนเอง ไม่มีใครสนใจชายไร้บ้านที่กำลังแตกสลายอยู่ตรงนี้ ไม่มีใครรู้ถึงความเจ็บปวดที่เขากำลังเผชิญ เขาเป็นเพียงส่วนเล็กๆในเมืองใหญ่ที่ไร้ความหมาย ความโดดเดี่ยวที่เคยเป็นเรื่องปกติสำหรับเขา บัดนี้ดูเหมือนจะทวีความรุนแรงขึ้นเป็นทวีคูณ เขานึกถึงวันวานที่เขายังมีบ้าน มีครอบครัว มีงานทำ เขายังจำได้ถึงความสุขเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวัน ความรู้สึกปลอดภัย ความรู้สึกมีคุณค่า แต่สิ่งเหล่านั้นได้จากไปนานแล้ว และบัดนี้ แม้แต่ความหวังเล็กๆน้อยๆที่เขายังพอมี ก็กำลังจะถูกพรากไป สมชายรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังลอยเคว้งคว้างอยู่ในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ ไร้ซึ่งทิศทาง ไร้ซึ่งจุดหมายปลายทาง เขาควรจะทำอย่างไรต่อไปดี จะยังคงใช้ชีวิตอยู่ใต้สะพานนี้ต่อไป เฝ้ามองผู้คนผ่านไปมาด้วยความรู้สึกว่างเปล่า หรือว่าจะลองออกไปเผชิญโลกภายนอก ค้นหาสิ่งใหม่ๆที่อาจจะช่วยเติมเต็มความว่างเปล่าในใจเขาได้ แต่เขาไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหน ไม่มีใครที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเขาได้ ไม่มีใครที่จะเข้าใจความเจ็บปวดที่เขากำลังประสบอยู่ สมชายหลับตาลง พยายามที่จะสงบจิตใจ แต่ภาพของพระภิกษุที่ถูกลากไป และถุงยาเสพติดนั้น ยังคงฉายชัดอยู่ในมโนสำนึกของเขา เขาไม่ได้โกรธแค้นพระภิกษุรูปนั้น เขาไม่ได้ตัดสินว่าท่านเป็นคนดีหรือไม่ดี แต่สิ่งที่เขารู้สึกคือความผิดหวังอย่างลึกซึ้ง ความผิดหวังในโลกใบนี้ ความผิดหวังในความเป็นมนุษย์ หากแม้แต่ผู้ที่ควรจะเป็นแบบอย่างแห่งความดีงาม ยังสามารถกระทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องได้ และความหวังของคนอย่างเขาจะอยู่ตรงไหน เขาเปิดตาขึ้นอีกครั้ง ท้องฟ้ายังคงเป็นสีฟ้าสดใส แต่ในสายตาของสมชายนั้น มันดูเหมือนจะหม่นหมองลงไปถนัดตา เขาถอนหายใจยาว เป็นถอนหายใจที่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและสิ้นหวัง เขาไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เขาจะรู้สึกดีขึ้นหรือไม่ แต่สิ่งที่เขารู้ในตอนนี้คือ เขาต้องอยู่รอดต่อไป แม้ว่าความหวังจะริบหรี่เต็มทีแล้วก็ตาม เขาตัดสินใจที่จะลุกขึ้นยืน แม้ว่าขาจะยังคงอ่อนแรง เขาก้าวเดินออกไปจากใต้สะพาน ช้าช้า อย่างไม่มั่นคง เขามุ่งหน้าไปยังทิศทางที่ไม่คุ้นเคย ไม่รู้ว่าปลายทางจะเป็นที่ใด แต่เขาก็ต้องไป เขาต้องหาคำตอบให้ตัวเอง หาความหมายของชีวิตที่ยังคงเหลืออยู่ ท่ามกลางโลกที่กำลังสั่นคลอน ตำรวจลากพระร้องไห้จากใต้สะพาน ชายไร้บ้านทรุดฮวบเมื่อเห็นภาพนั้น ต่อ สมชายเดินเรื่อยไปตามทางเท้าที่เต็มไปด้วยผู้คน เสียงจอแจของเมืองหลวงยังคงดังเซ็งแซ่ ผู้คนเดินสวนกันไปมาอย่างเร่งรีบ ไม่มีใครสังเกตเห็นแววตาที่ว่างเปล่าของเขา ไม่มีใครรู้ถึงพายุที่กำลังก่อตัวขึ้นในใจชายไร้บ้านผู้นี้ เขาไม่ได้เดินไปตามถนนที่คุ้นเคย แต่เลือกเส้นทางที่ไม่เคยย่างกรายไป เหมือนต้องการหลบหนีจากภาพความทรงจำที่ยังคงตามหลอกหลอน เขาเดินผ่านตึกสูงระฟ้า ผ่านร้านค้าหรูหราที่ประดับประดาด้วยแสงไฟหลากสี สิ่งเหล่านี้ดูเหมือนจะไม่มีตัวตนสำหรับเขาอีกต่อไป มันเป็นเพียงฉากหลังที่พร่าเลือนของความเจ็บปวดภายใน ความรู้สึกผิดหวังยังคงกัดกินจิตใจของสมชาย มันไม่ใช่แค่เรื่องของพระภิกษุรูปนั้น แต่มันเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นที่พังทลาย ความศรัทธาที่มลายหายไป เขาเคยยึดมั่นในความดีงาม ในความศักดิ์สิทธิ์ของบางสิ่งบางอย่าง แต่ตอนนี้ ทุกอย่างดูเหมือนจะถูกเปิดเผยธาตุแท้ที่ซ่อนอยู่ ว่าไม่มีอะไรบริสุทธิ์อย่างแท้จริงในโลกใบนี้ สมชายรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจมดิ่งลงไปในหลุมลึก ไม่มีที่สิ้นสุด อากาศรอบตัวดูเหมือนจะหนักอึ้งขึ้นเรื่อยๆ ทุกย่างก้าวของเขาเต็มไปด้วยความไม่มั่นคง เขารู้สึกเหนื่อยล้าอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เหนื่อยล้าทั้งร่างกายและจิตใจ เมื่อเดินไปได้สักพัก สมชายเห็นสวนสาธารณะแห่งหนึ่ง ต้นไม้ใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงา ม้านั่งไม้เรียงรายอยู่ใต้ต้นไม้เหล่านั้น เขารู้สึกเหมือนได้รับแรงดึงดูดบางอย่าง จึงเดินเข้าไปในสวนสาธารณะนั้น เลือกม้านั่งที่อยู่ห่างไกลจากผู้คน แล้วทิ้งตัวลงนั่งอย่างหมดแรง ความเงียบสงบของสวนสาธารณะช่วยปลอบประโลมจิตใจของเขาได้เพียงชั่วครู่ แต่ภาพของพระภิกษุกับถุงยาเสพติดก็ยังคงปรากฏขึ้นในห้วงความคิด เขาส่ายหน้าช้าๆราวกับต้องการจะสลัดภาพเหล่านั้นออกไป แต่ก็ทำไม่ได้ สมชายหลับตาลง พยายามที่จะทำใจให้สงบ เขาพยายามนึกถึงคำสอนที่เขาเคยได้ยินจากพระรูปอื่นๆ คำสอนเรื่องความไม่เที่ยง เรื่องการปล่อยวาง แต่ในเวลานี้ คำสอนเหล่านั้นดูเหมือนจะไม่มีความหมายใดๆ เลย ความรู้สึกเจ็บปวดมันรุนแรงเกินกว่าจะปล่อยวางได้ เขาใช้มือลูบใบหน้าอีกครั้ง รู้สึกถึงคราบน้ำตาที่แห้งกรังอยู่บนแก้ม มันเป็นน้ำตาที่ไหลออกมาจากความผิดหวังอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่ความเสียใจเล็กๆน้อยๆ แต่เป็นความผิดหวังในทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อเปิดตาขึ้นอีกครั้ง สมชายมองเห็นเด็กเล็กๆกลุ่มหนึ่งกำลังวิ่งเล่นหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน เสียงหัวเราะใสๆของพวกเด็กๆดังแว่วมาถึงเขา รอยยิ้มบนใบหน้าของพวกเด็กๆดูบริสุทธิ์ไร้เดียงสา มันเป็นภาพที่ตัดกันอย่างสิ้นเชิงกับความมืดมิดในใจของเขา เด็กๆเหล่านั้นยังไม่รู้จักโลกแห่งความเป็นจริง ยังไม่รู้จักด้านมืดของสังคม ยังไม่รู้จักความผิดหวังที่แท้จริง สมชายคิดในใจว่า บางทีความบริสุทธิ์อาจจะยังคงมีอยู่ แต่อยู่ในที่ที่เขาไม่สามารถเข้าถึงได้ หรืออยู่ในช่วงเวลาที่แสนสั้นในชีวิตของมนุษย์ เขานึกถึงชีวิตของตัวเอง ตั้งแต่เกิดมา เขาก็ต้องเผชิญหน้ากับความยากลำบากมาโดยตลอด แต่เขาก็ยังคงมีความหวังเล็กๆน้อยๆ เสมอ หวังว่าวันหนึ่งชีวิตจะดีขึ้น หวังว่าจะได้พบเจอสิ่งดีงาม แต่ตอนนี้ ความหวังนั้นเริ่มเลือนรางลงไปทุกที สมชายถอนหายใจเฮือกใหญ่ เขารู้สึกเหมือนกำลังแบกรับน้ำหนักของโลกทั้งใบเอาไว้บนบ่า ความเหนื่อยล้าเริ่มทำให้เขาอยากจะหลับตาลง หลับให้พ้นจากความจริงอันโหดร้ายนี้ แต่เขาก็รู้ดีว่า การหลับไม่ได้ช่วยให้ปัญหาหายไป เมื่อตื่นขึ้นมา ความจริงเหล่านั้นก็จะยังคงอยู่ เขาจึงตัดสินใจที่จะลุกขึ้นอีกครั้ง เดินออกจากสวนสาธารณะนั้นไป เขาไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน แต่เขารู้ว่าเขาต้องเดินต่อไป ไม่ว่าจะด้วยเรี่ยวแรงที่เหลืออยู่มากน้อยเพียงใดก็ตาม สมชายเดินไปตามถนนที่คึกคักอีกครั้ง เขามองเห็นแผงลอยขายอาหารข้างทาง กลิ่นหอมของอาหารลอยมาเตะจมูก แต่เขากลับไม่รู้สึกหิว ร่างกายของเขาดูเหมือนจะปฏิเสธทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกความรู้สึก ทุกความต้องการ เขาเดินไปเรื่อยๆโดยไร้จุดหมาย ปล่อยให้เท้าพาเขาไปในที่ที่มันต้องการ แสงแดดยามบ่ายเริ่มอ่อนแสงลง ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้มแดง บอกเวลาว่าวันหนึ่งกำลังจะผ่านไป และอีกวันหนึ่งกำลังจะเริ่มต้นขึ้น สมชายไม่รู้ว่าเขาจะผ่านพ้นค่ำคืนนี้ไปได้อย่างไร ไม่รู้ว่าเขาจะสามารถเผชิญหน้ากับรุ่งเช้าของวันพรุ่งนี้ได้หรือไม่ แต่เขาก็ต้องลองดู เขาต้องพยายาม แม้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะดูมืดมิดไปหมดแล้วก็ตาม ท่ามกลางความสับสนและความเจ็บปวด สมชายก็ยังคงมีความคิดหนึ่งแวบเข้ามาในหัว บางที การที่เขาได้เห็นเหตุการณ์ในวันนี้ อาจจะเป็นเครื่องเตือนใจบางอย่าง เป็นบทเรียนที่สำคัญสำหรับเขา ว่าไม่ควรยึดติดกับสิ่งใดมากเกินไป ไม่ควรศรัทธาสิ่งใดอย่างตาบอด และควรจะเรียนรู้ที่จะอยู่กับความจริง ไม่ว่าความจริงนั้นจะเจ็บปวดเพียงใดก็ตาม เขาไม่รู้ว่าเขาจะสามารถทำได้หรือไม่ แต่เขาก็จะพยายาม เพราะนี่อาจจะเป็นสิ่งเดียวที่เหลืออยู่สำหรับเขาแล้วในตอนนี้ การค้นหาความหมายของชีวิตที่แท้จริง ตำรวจลากพระร้องไห้จากใต้สะพาน ชายไร้บ้านทรุดฮวบเมื่อเห็นภาพนั้น อวสาน สมชายยังคงเดินไปเรื่อยๆ เท้าของเขาพาเขามาหยุดอยู่ริมแม่น้ำอีกครั้ง แต่ไม่ใช่ใต้สะพานแห่งนั้น เป็นจุดที่เงียบสงบกว่า ผู้คนบางตา แสงไฟจากฝั่งตรงข้ามเริ่มสว่างขึ้นเรืองๆในความมืดสลัวของยามค่ำคืน เขาเลือกนั่งลงบนพื้นหญ้าที่เปียกชื้น สายลมยามค่ำพัดโชยมา นำพาความเย็นและกลิ่นไอดินหลังฝนตก สมชายเงยหน้ามองดวงดาวที่เริ่มปรากฏบนฟากฟ้า ความว่างเปล่าที่เคยเข้าเกาะกุมจิตใจเริ่มคลายตัวลงช้าๆแทนที่ด้วยความรู้สึกที่สงบขึ้นเล็กน้อย เขาคิดทบทวนเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้ ความเจ็บปวดจากการเห็นความศรัทธาที่พังทลายยังคงอยู่ แต่เขาก็เริ่มเข้าใจบางสิ่งบางอย่าง โลกนี้ไม่ได้มีเพียงแค่สีขาวหรือสีดำ ไม่ได้มีเพียงแค่ความดีงามหรือความชั่วร้าย แต่มีเฉดสีเทามากมายอยู่ระหว่างกลาง ผู้คนก็เช่นกัน ทุกคนมีความซับซ้อนในตัวเอง มีทั้งด้านที่อ่อนแอและเข้มแข็ง มีทั้งด้านที่บริสุทธิ์และแปดเปื้อน เขาได้เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญที่สุดในชีวิต นั่นคือการไม่ตัดสินสิ่งใดอย่างฉาบฉวย การไม่ยึดติดกับภาพลักษณ์ภายนอก และการยอมรับความจริงที่ว่าทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลงได้ รวมถึงความเชื่อของเขาเองด้วย สมชายหลับตาลงช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ และปล่อยลมหายใจออกอย่างช้าๆ เขาสัมผัสได้ถึงจังหวะชีวิตที่ดำเนินไป แม่น้ำยังคงไหล ดวงดาวยังคงส่องแสง และชีวิตของเขาก็ยังคงต้องดำเนินต่อไป แม้จะเจ็บปวด แม้จะผิดหวัง แต่เขาก็ยังคงมีโอกาสที่จะเรียนรู้ ที่จะเติบโต และที่จะค้นหาความหมายใหม่ให้กับชีวิต ในความเงียบสงัดของยามค่ำคืน สมชายรู้สึกได้ถึงความสงบที่แทรกซึมเข้ามาในจิตใจทีละน้อย ความโกรธ ความเสียใจ ความผิดหวัง สิ่งเหล่านั้นไม่ได้หายไปอย่างสิ้นเชิง แต่พวกมันก็ไม่ได้ควบคุมเขาอีกต่อไป เขาตระหนักว่าเขาไม่สามารถเปลี่ยนสิ่งที่เกิดขึ้นได้ แต่เขาสามารถเปลี่ยนวิธีที่เขาตอบสนองต่อมันได้ เขาจะใช้บทเรียนในวันนี้เป็นแรงผลักดัน ให้เขามองโลกด้วยสายตาที่เปิดกว้างขึ้น เข้าใจผู้อื่นมากขึ้น และที่สำคัญที่สุด เข้าใจตัวเองมากขึ้น สมชายลืมตาขึ้นอีกครั้ง เขามองไปยังผืนน้ำเบื้องหน้า เงาสะท้อนของดวงจันทร์เริ่มทอประกายบนผิวน้ำ เป็นประกายเล็กๆที่เต้นระยิบระยับ เขาอาจจะยังคงเป็นชายไร้บ้าน ชีวิตอาจจะยังคงยากลำบาก แต่ภายในจิตใจของเขาได้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ความมืดมิดที่เคยปกคลุมบัดนี้มีแสงสว่างเล็กๆสาดส่องเข้ามา เป็นแสงแห่งความเข้าใจ แสงแห่งการยอมรับ และแสงแห่งความหวังที่กำลังเริ่มผลิบานขึ้นอีกครั้ง สมชายลุกขึ้นยืนช้าๆ ใบหน้าของเขาอาจจะยังคงเหนื่อยล้า แต่แววตาของเขาไม่ได้ว่างเปล่าอีกต่อไป มันเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นที่เงียบสงบ เขาหันหลังให้กับแม่น้ำ และเริ่มก้าวเดินไปข้างหน้า สู่ทิศทางที่ยังไม่รู้แน่นอน แต่คราวนี้ เขาก้าวเดินไปด้วยหัวใจที่แตกต่างออกไปจากเมื่อเช้า หัวใจที่พร้อมจะเรียนรู้ พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความจริง และพร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตบทใหม่ ไม่ว่ามันจะนำพาเขาไปที่ใดก็ตาม